สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวมาพามาเที่ยวนะพี่น้อง อัปเดตฝูงวัวนะครับของพี่ไฮนะครับ NC นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เดี๋ยวพาไป พูดคุยกับเจ้าของนะครับสวัสดีครับพี่ไฮครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เนี่ย
ก็ เนาะกลับมาพบกันอีกครั้งกับไฮเนาะที่
ครับ
NC ณรงค์ชัยฟาร์มพัทยา นะคะ ก็วันนี้ไฮจะพามาชม แม่ พันธุ์เลี้ยงลูกนะคะกับฝูงเลี้ยงลูกของเราจะมีทั้งตัวผู้และตัวเมีย
ครับ
นะเดี๋ยวพาไปชมกัน ก็ชุดเนี้ยค่ะจะเป็นแม่ของ เป็นแม่ NC แล้วก็เป็นลูกของพ่อนอกทั้งหมด
ครับ
ต้องบอกว่าตอนเนี้ยที่ฟาร์มอ่ะก็เราพูดมาตลอดเนาะว่าเราใช้ พ่อพันธุ์นำเข้ามาโดยตลอด ก็คือตอนนี้จะไม่มี พ่อพันธุ์ที่เป็นแบรนด์ NC หรือว่าแบรนด์อื่น
ครับ
นอกจากเป็นพ่อนำเข้าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นน้ำเชื้อหรือว่าการ หรือจะเป็นการนำน้ำเชื้อเข้ามาผสมเทียม หรือว่าการใช้พ่อ จากต่างประเทศมาทับจริงก็ตาม
ครับ
ใช่ค่ะ ก็เนี่ยก็จะเป็นผลงานที่เราได้เห็นกัน อย่างตัวเนี้ยค่ะ ก็เป็น แม่ของทาง NC ซึ่งแม่ของเขาเนี่ยเป็นลูกของพ่อคุมฝูงเจดีฮัตจินชุดที่แล้วของเรา
ครับ
แล้วส่วนพ่อของเขาเนี่ยก็จะเป็นวัวนำเข้าจากฟาร์ม
ครับ
Heritage Ranch จากอเมริกานะคะ ของคุณจัดคัตเลอร์เนี่ยแหละ พี่ว่าในคลิปที่ผ่านมาม็อบน่าจะได้เห็นพ่อพันธุ์ตัวนี้ไปแล้วแหละ
ครับ
ใช่ ม็อบได้ถ่ายไปแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มทยอยมีผลงาน ที่เกิดมาตรงนี้ก็ประมาณ 12 ตัวแล้ว
ครับ
ใช่ครับ ก็ชุดนี้ก็เดี๋ยวใกล้จะหย่านมแล้วค่ะ ก็อันนี้ตัวเมีย
นี่นะครับพี่น้อง
เปิดหมดนะ ที่เปิดหมด
เปิด
เปิดหมดเลย แคปแบบแคปหน้าจอม็อบมาได้เลย
ตัว อ๋อชอบตัวไหนก็แคปมาเลย
แล้ว ใช่ ทักมาเลย ใช่ ที่เปิด
ตัวลูกใช่ไหมครับหรือว่า
ใช่ตัวลูก
อ๋อนี่นะพี่น้อง
หรือว่าตัวแม่ตัวไหนในคอกที่เห็นในเนี้ย ชอบถูกใจที่เป็นแบรนด์ NC นะ
ครับ
ที่เห็น NC ที่สะโพกบอกได้เลย เราเปิด
มาชอบตัวไหนจิ้มมาเลย
ใช่ มาคุยกันเลย
นะครับ ลูกตัวพี่ถ้าเป็นลูกติดก็ตัวผู้ตัวเมียก็แบ่ง
ใช่ ก็คุยกันอีกที
ครับ
คุยกันอีกราคา
ครับราคาก็แล้วแต่ลูกตัวผู้ตัวเมียนะครับลูกเล็กลูกใหญ่
ใช่ครับ เนี่ย ตัวนี้ก็ตัวเมีย
โอ้โหสวยนะพี่น้อง
ตัวนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะเป็นลูกBRC 160/8 เป็นหลานโนเบิล
ครับ
ตัวนี้ ใกล้จะหย่านมแล้วค่ะ วัวน่าจะได้ประมาณ5 เดือนแล้ว
ครับ
5 เดือน
นะครับ
มีตัวนี้อีก ตัวนี้ก็เป็นลูก 160/8 เหมือนกัน BRC 160/8
คล้ายๆกันเลยนะครับเหลี่ยม <laughs> ครับ
ใช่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  พี่ลองใช้น้ำเชื้อตัวเนี้ย ผสมเข้าไปหลายแม่อยู่ พี่ว่าให้ลูกคล้ายๆกัน
ค่อนข้างนิ่งเลยนะครับ เบิ่ง งัวออกมาคล้ายๆกันเลยครับพี่น้องต่างกันแค่สี แต่ว่าเหลี่ยมโตนะพี่น้อง คล้ายๆกันเลยนะครับ รุ่นนี้ประมาณกี่ตัวนะครับพี่ไฮ
รุ่นนี้ตัวเมียถ้าอายุนี้พี่น่าจะมามีประมาณอยู่5ตัว
5ตัวนะครับ
5ตัวที่กำลังจะหย่านมอะนะคะ
ครับ รุ่นนี้ก็เป็นชุดเล็กลงมาอีก ก็ ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่ไฮ
ราคาพี่ตั้งไว้ที่เริ่มต้นที่200,000หย่านมจับที่8เดือน
ตัวเมียนะครับ
ใช่
ก็ได้ พันธุกรรมดีๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งทางในนะครับแล้วก็รุ่น แม่ของเขานะครับพี่น้องผู้ใดมักแม่ใดกะ พยายาม แคปหน้าจอหรือจำเบอร์นะพี่น้อง
ใช่ ถ้าเห็นแวบๆก็จำเบอร์หรือว่าถ้าอยากจะเดินทางมาเยี่ยมชมที่ฟาร์มมาดูที่ฟาร์มก็ติดต่อได้เลย
ครับจะดีมากนะครับพี่น้องขั้นมาเบิงนะครับ
เพราะมันเยอะเนาะ
ครับมันเยอะ
มันเยอะ
แล้วจะได้ดูเห็นการจ่ายพันธุกรรม ได้ชมตัวจริงก็น่าจะดีกว่านะครับ ถ้าแม่ลูกก็เริ่มประมาณเท่าไหร่ครับพี่
แม่ลูกอย่าง
ตัวผู้
ตัวผู้ก็ไปดูที่อายุด้วยก็เราก็จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่220,000
ครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ขึ้นไปเรื่อยๆใช่
ก็ซื้อแม่ลูกก็ถือว่าไปไวนะครับ
อืม
ถ้าเล็กๆไปอีกหน่อยก็ผสมก็ปีหน้าก็ได้อีกลูก
ใช่ค่ะ
นะครับอายุเขาประมาณเท่าไหร่ครับพี่แม่เขา
แม่เขา ถ้าในชุดนี้นะคะถ้าในชุดนี้จะมีตั้งแต่11ปี
ครับ
ใช่วัวตั้งแต่11ปีแก่สุดต้องบอกว่าแก่สุดในฝูงคือ11ปี
ครับ
น้อยสุดในชุดนี้น่าจะเป็นอายุ4ปี
ครับ
ใช่ค่ะ4ปีแล้วก็อย่างในฝูงเนี่ยค่ะส่วนมากนะพี่ก็จะผสมไปหมดแล้ว
อ๋อผสมไปแล้ว
ใช่ผสมไปแล้วด้วย
ครับ
ฝูงนี้พี่ AI ปีนี้เรากลับมา AI ทั้งหมด
AI คือ
การผสมเทียมปีเนี้ยค่ะที่
อ๋อครับ
NC อ่ะเรากลับมา ผสมเทียมกว่า 100%
ครับ
ต้องบอกแบบนี้ยกเว้นแม่พวกเนี้ยค่ะที่เลี้ยงลูกอยู่เราจะมีการตรวจระบบสืบพันธุ์เนาะอย่างที่เราเคยบอกว่าเราจะมีการตรวจระบบสืบพันธุ์ทุกเดือน
ครับ
อย่างคอกเนี้ยค่ะพี่จะเวียนไปตรวจก็คือหลังคลอดทุกๆ2เดือน
ครับ
คือทุกๆ2เดือนไปตรวจทุกๆ2เดือนไปตรวจเพื่อไปดูว่าระบบสืบพันธุ์อะหลังคลอดมาแล้วเนี่ยทำงานไหมทำงานปกติดีไหมมดลูกอักเสบไหมมีความผิดปกติอะไรบ้างมีรอบแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ งั้นก็ วัว 11 ปีก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเราต้องบอกว่าถ้าวัวมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์แท้งหรือเอ้ยเขาเรียกไม่ใช่แท้งมดลูกทะลักอะไรอย่างเงี้ยมดลูกเราจะไม่ขายออกไปให้ลูกค้าแน่นอนก็คือถ้าสภาพเป็นแบบนั้นเราคัดทิ้งทันที
นะครับ ครับ ครับ
คัดทิ้งในที่นี้คือขายเนื้อ
ครับ
เราจะไม่มีมาแบบผสมจนติดแล้วเอาไปขายลูกค้าไม่มีค่ะ
อ๋อ ก็คือเสียก็ทิ้งเนื้อเลย
ใช่
นะครับ นี่นะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ใช่แล้วก็วัวเรายัง มีการอัลตราซาวด์ตลอดเวลาเราไม่ได้ว่าเราปล่อยทิ้งคือเราจะมีการเช็คระบบเนี่ยอย่างที่เราเห็นเป็นคอกๆเป็นวัวสาววัวเลี้ยงลูกวัว
ครับ
วัวท้องว่างเราก็จะมีการเช็คทุกๆเวียนทุกๆ1
ครับ
เดือนอยู่แล้วแต่ละกลุ่มมันก็จะเวียนกันไปแต่ละเซตอย่างชุดเนี้ยเราจะเริ่มต้นเช็คตั้งแต่2
ครับ
เดือนหลังคลอดขึ้นไป
ครับ
เราก็อาจจะเอาไปเช็ค
อ๋อ ก็ถือว่า ถ้าปล่อยไปยังไงก็ มันก็วนกลับมาที่เดิมอะนะครับแล้วก็เสียประวัติเราเฉยๆ
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับ โอ้ นี่นะครับพี่น้อง งัวยังสดๆอยู่นะครับนี่นะ
ก็อย่างพวกเนี้ยค่ะถ้าส่วนมากหย่านมไปก็จะท้องกว่า70%ถึง80%แหละ
ถ้าแม่ตัวไหนที่ลูกหย่านม
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็จะท้องคือจริงๆแล้วอะตัวเลขที่เราทำได้นะปัจจุบันเนี้ยก็คือวัวเราอะค่ะสามารถตั้งท้องได้แต่ตั้งแต่100วันหลังคลอด เป็นค่าเฉลี่ยนะ
ก็ ครับครับ
100วันหลังคลอดวัวสามารถอุ้มท้องได้แล้ว
ครับ
ก็คือประมาณ3 เดือนกับอีก 10 วัน 3 เดือนนิดๆ3
3 เดือน ก็ถือว่า
เดือนครึ่ง
ไวนะครับพี่น้อง
ก็คืออุ้มท้องได้แล้ว
นี่นะครับ
เฮ้ย
ให้เบิ้งนะพี่น้องความสมบูรณ์ของงัวนะครับ
ลุกสิลุก
อู้หนานะพี่น้องนี่นะครับ ความสมบูรณ์นะครับของงัว
แล้วก็ในกลุ่มเนี้ยที่เราเห็นอะพี่ว่าตัวบดบดขาวๆทั้งหลายที่เราเห็นเนี่ยส่วนมากจะเป็นลูกพ่อพันธุ์คุมฝูง ของทางแบรนด์V8
ครับ
เป็นเบอร์ V8 518/8ค่ะเนี่ยตัวนี้ก็ลูกเขาตัวนี้ก็ลูกเขา
อ๋อ ครับ
ตัวนี้ก็ลูกเขาเราจะเห็นเยอะมากเลย
ขาวๆกับเทา
เทาโบ๊ท
กับเทาโบ๊ท
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ ก็จะได้สายของพ่อ
เทากับ
V8 ไป
ใช่ค่ะเขาเป็นสายของ V8 191/7
ครับ อู้แดงๆก็มีนะครับนี่ ผู้ใดมักงัวแดงนะครับพี่น้อง
ใช่แดงๆก็มีแต่ว่าตอนนี้ไม่มีลูกวัวแดงเลย
<laughs>
มีแต่คนหาลูกแดงแต่ไม่มีเลยตอนนี้
ครับ
เดี๋ยวเดินไปดูทาง
นี่เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวผมออกมาแดดๆนะพี่น้องจะได้เห็นชัดๆ ผมให้เบิ่งหางนะพี่น้อง หางพันธุกรรม นี่นะครับ กินนม โอ้ น้ำนมดีนะครับพี่น้อง น้ำนมดีนะครับ นี่นะครับพี่น้อง หนาเท่าโบสนะครับ อู้เหลี่ยมตัวดีนะครับเนี่ย นี่นะครับ สูงก็น่าจะประมาณ145 150
ใช่ค่ะประมาณนั้นวัวที่นี่จะไม่สูงมาก
นะครับ ก็ถือว่าเป็น
กลางกลาง
กลางๆใช่ไหมครับเฟรมกลางๆ
ใช่ค่ะกลางกลาง อย่างคู่นี้เป็นแม่ท้องสอง ทั้งคู่เลย
อ๋อท้องที่
ลูกตัวที่สองใช่ค่ะลูกตัวที่สอง
2 นะครับ โอ้ไม่ได้แบบ8 ปี 9ปี
ไม่ใช่ค่ะ
ไล่กันทั้งหมด
ไม่ใช่
แต่สูงสุดคือ11 ปี
ใช่ค่ะ
โอ้นี่นะพี่น้องว่า
ท้องสอง
สดๆอยู่กับมี่นะครับพี่น้อง ก็ถือว่า มักตัวใดก็มาเบิ่งมาเลือกเอานะครับผู้ใดอยากได้ แม่ลูกนะครับ น้อยๆไปหรือว่า ลูกใกล้จะหย่านม นะครับแล้วก็แม่ติดท้องไปก็ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ก็มีซื้อ2ได้3นะครับพี่น้องได้แม่ท้องกับลูกหย่านมไป นะครับ
ไอ้อ้วนลุก
<laughs> โอ้
ลุก
นี่นะครับพี่น้องใหญ่คักนะครับ บ่ต้องห่วงเรื่องระบบสืบพันธุ์เรื่องงัวเสียนะครับพี่น้อง ก็คือตรวจเช็คตลอดนะครับ ตอนนั้นมา คอกนี้ก็มีพ่อคุมฝูงอยู่
ใช่
ตอนมาล่าสุดนะครับพี่เนี่ย
ตอนนี้เราก็ดึงพ่อคุมฝูงออกแล้วก็ใช้เป็น AI
ครับ
ก็เราถือว่าเราค่อนข้างติดดี
ครับ
ใช่ค่ะอัตราการติดมันค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นปีนี้ทั้งปีก็เลยตัดสินใจเป็น AI ทั้งหมดยกเว้นพวกแม่พันธุ์ที่เราผสมไปแล้วเกิน3รอบ
ครับ
พอรอบที่4เนี่ยยังผสมไม่ติดเราก็จะปล่อยให้พ่อพันธุ์ทับทันที
มีเทคนิคอะไรไหมครับพี่ทำ AI ทำไมติดเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อย่างแรกก็อาจจะต้องดูเรื่อง ความสมบูรณ์พันธุ์ของสัตว์เป็นหลัก
ครับ
เพราะอย่างเราอะค่ะเราก็อย่างที่ทราบเนาะว่าเราทำเป็นอาหาร TMR ค่าโภชนะค่าพลังงานโปรตีนทั้งหลายก็จะครบถ้วนแล้วเราก็มีกลุ่ม mineral เสริมด้วยแล้วอย่างสัตว์พวกเนี้ยค่ะเวลาที่เราเอาเข้าไปตรวจระบบสืบพันธุ์อะเราก็จะมีการให้วิตามินบำรุง ทั้งเรื่องระบบสืบพันธุ์แล้วก็เรื่องการกระตุ้นเมตาบอลิซึมในการกิน ก็จะเป็นทางช่วยไปอีกทางหนึ่งแล้วก็
ครับ
การที่เราไปตรวจเช็คระบบสืบพันธุ์เนี่ยมันทำให้เราได้เห็นชัดว่าวัวแต่ละตัวค่ะระบบสืบพันธุ์หลังคลอดระบบสืบพันธุ์ทำงานเราหรือยังมันทำให้เรารู้ว่าตัวไหน หลังคลอดลูกแล้วเนี่ยกลับมาเป็นสัตว์ช้าหรือเปล่าหรือกลับมาเป็นสัตว์ไวอัตราการผสมติดไวแค่ไหนมันทำให้เรารู้แล้วเราสามารถปรับปรุงพันธุกรรมสัตว์ในฟาร์มได้ไว
อ๋อ
เพราะเรารู้หมด
ครับ
ใช่เพราะเรามีการเช็คมีการตรวจวัวบางตัวแบบหย่านมไปแล้วอะไรนะวัวบางตัวคลอดมาแล้ว3
ครับ
เดือนแต่ยังไม่มีรอบเลยเกิดอะไรขึ้นเราก็อาจจะต้องมาดูแลวัวกลุ่มนี้เป็นพิเศษ
ครับ ครับ
แยกชุดออกมามาดูแลเป็นพิเศษฉีดยาบำรุงทุกๆ2 สัปดาห์ไหม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะมีวิธีมี process ในการดูแลของเรา
ครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับพี่น้องก็เป็นขั้นตอนการดูแลนะครับแต่สิ่งสำคัญน่าจะเป็นการกินนะครับ
ใช่ค่ะการกินแล้วก็
นะครับ การกิน
สิ่งที่เขากินเข้าไปเขาสามารถดูดซึมเข้าไปใช้ได้มากแค่ไหนเพราะอย่างที่เรารู้เนาะว่าแม่อุ้มท้องเป็นเอ้ยแม่เลี้ยงลูกเป็นกลุ่มแม่ที่สมควรที่จะดูแลเพราะว่าเขาต้องใช้พลังงานแล้วก็โปรตีนแล้วก็ค่าโภชนะทุกอย่างเอาไปผลิตเป็นน้ำนมให้ลูก
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เป็นกลุ่มที่จะต้องการ ต้องการ โภชนะในอาหารสูงกว่ากลุ่มอื่นๆ
ครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้นะครับหญ้าอย่างเดียวไม่ได้ผล
ไม่ได้ผล
อ๋อนี่นะครับหลายคนอาจจะเลี้ยงแต่หญ้าแล้วแบบมันเป็นไม่เป็นสัตว์สักทีไม่ขึ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะคือเราต้องกลับไปดูอาหารด้วยว่าสัตว์กินอะไรเข้าไปบ้าง
ครับ นะครับ ก็ คอกนี้มีประมาณกี่ตัวนะครับพี่ฮาย
คอกนี้มีประมาณ25แม่ค่ะแล้วก็จะมีลูกตัวผู้ที่กำลังจะหย่านมอีกประมาณ5ตัวก็จะมีสีแดงด้วยตรงนี้น่าจะมีสีแดงอยู่3ตัว4ตัว
ยี่ โอ้นี่นะครับพี่น้องตัวผู้แดงนะครับ ก็ถือว่า มาก่อนเลือกก่อนนะครับพี่น้อง <laughs> พอมีน้อยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
สีแดงมีน้อยนะครับ
สีแดงมีน้อย
โอ้ลูกกำลังเป็นตาหักนะครับเนี่ย ผมเห็นพี่ฮายลงเพจนะครับก็เลย <laughs> อยากมา
<laughs>
ลูกกำลังเป็นตาสะออนนะครับ ผู้ใดได้ไปก็กำลังหลงเลยนะครับพี่น้อง
นี่ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
อ๋อตัวผู้แดงนะครับพี่น้อง
ตัวนี้เป็นหลาน380
ครับ ตัวผู้แดงหย่านมอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
90,000ค่ะ
90,000นะครับ
ชุดนี้ให้เราปล่อย90,000เพราะสีไม่เข้ม
อ๋อ
ถ้าสีเข้มก็จะขยับขึ้นไปอีกนิดนึง
ครับ แต่ได้พันธุกรรมนอก
ใช่ค่ะ
นะครับพี่น้อง แน่นอนนะครับเนี่ย โอ้สมบูรณ์นะพี่น้องแม่งัวนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรกับเพจเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับนี่ผู้ใด เบิ่งเบอร์นะพี่น้องขั้นผู้อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศก็แคปหน้าจอหรือจำเบอร์นะครับ
ใช่
แล้วก็โทรหาพี่ไฮนะครับพี่น้อง แต่กระดูกดีนะพี่น้อง นี่นะครับเบอร์ หรือแคปเอานะครับพี่น้อง บ่ผิดตัวแน่นอนนะครับเบอร์มัน <laughs> เปลี่ยนไม่ได้นะครับ วันนี้ก็ แม่ลูกนะครับลูกตัวแม่ หนาลึกดีนะครับ NC 223นะครับ NC 272นะครับพี่น้อง มีทั้งเท่าโบดเท่าโบโบดนะครับแดงโบดนะครับ โอ้ตัวนี้งามเลยนะพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ้งเบอร์นะครับ ฝั่งไหนครับฝั่งนู้นเดี๋ยวอ้อมฝั่งนี้ก็ได้ ตัวนี้ยังใหญ่เลยนะพี่น้อง ไปหน่อยไปหน่อย
ตัวเนี้ยลูกน่าจะตัวนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดเพราะพี่จำได้ว่าลูกตัวผู้
อ๋อลูกตัวผู้
ใช่
อ๋อลูกตัวแดงอยู่ข้างนอกนู่นนะครับพี่น้อง
ตัวโบ๊ท
เดี๋ยวให้เบิ้งแม่เขานะครับเดี๋ยวผมให้เบิ้งเบอร์นะครับ กลับมาแล้ว
ตัวนี้เบอร์ 325
โอ้ 325นะพี่น้อง NC 325นี่นะพี่น้องผู้ใดมักงัวแดง ถ้าเกี่ยวกับเรื่องสีเรื่องโบ๊ทก็ราคาก็ตาม สภาพงัวนะพี่น้องตามตัวงัวนะครับ ไปซื้อแม่ลูกก็ได้ไว้นะครับอันนี้ย้อนแสงจักหน่อย ตัวผู้นะครับ จะเอาทั้งแม่ลูกไปเลยก็ได้หรือจะเอาแค่แม่ไปก็ได้นะพี่น้อง เดี๋ยวตัวใดอีกนะครับ
ปะพี่พาไปดู
ไป เดี๋ยวไปเบิ่งอีก
โอ้ยลูกไม่กินอะไรเขาขนาดนั้นวะน่ะตาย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 
นะครับชุดเปิดกะประมาณนี้นะครับพี่น้องสนใจติดต่อเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ